ถ้าเห็นผมมาคัดตุ๊กตาอ้วนขึ้นได้ไหมให้สูงขึ้น
ได้ครับ อ่า เสร็จแล้วครับ สองคันนะ ซี เอฟ สามร้อย อ่า สายปลานะครับ แฮนด์พร้อม การแฮนด์เซต้านะครับ นี่ ไม่ต้องต่อตุ๊กตานะ ใส่ได้เลย แฮนด์เรนทอน สวยๆครับ งานโคตรสวยครับ การแฮนด์เซต้านะครับ นี่ครับ ยาง ไอ อาร์ ซี ครับผม วี เอ็กซ์ สามสิบ ท่อ เอ็ม เอฟ ครับ นี่ เนียนๆครับ กัดกันร้อนนะครับ พี่เทพนะครับ แล้วก็กัดแข้งครับ ไอ้ไลท์ครับ ยาวคุมกระเดืองครับผม ยางหลัง ไอ อาร์ ซี เช่นเดิม วี เอ็กซ์ สามสิบ บังโหดๆครับ บังโหดๆโคนหินทรายครับ สบายสบายครับ นี่ครับ สองคัน นี่สายเพชรครับ ขอบคุณครับ วันนี้มาอุดหนุนเนาะมาฟังเสียง มาฟังเสียง ใครอยากฟังเสียง เอ็ม เอฟ นุ่มๆ แน่นๆครับ อ่า ติดต่อได้นะครับ ดีบันโป่งอะไหล่แต่งวิบากครับผม ไอ อาร์ ซี นะ อ่า สาว ไอ อาร์ ซี เป็นบังๆเลย วี เอ็กซ์ สามสิบ สวัสดีครับ ติดต่อได้ครับ ดีบันโป่งอะไหล่แต่งวิบากครับ